สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Channel ใบกลมนะครับวันนี้คลิปเห่อไม้ไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้ว ก็เลยเอาไม้2ตัวที่มี อยู่แต่ไม่เคยเอามาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ2ตัวนี้เป็นอยู่ในตระกูล gloriosum นะครับ ตัวขวามือเขาเรียกว่าตัวก้านแบนนะครับตัวซ้ายมือ เขาเรียกว่าตัวก้านกลมนะครับ ลักษณะของพวกตระกูล gloriosum ก็คือใบเขาจะค่อนข้างเป็นทรงกลม สำหรับคนที่ชอบ ใบไม้รูปหัวใจรูปกลมๆรูปไข่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตระกูลนี้เหมาะกับการที่จะ ซื้อเก็บไว้เลยเนาะค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมเอามาให้ดูว่า2ตัวเนี้ย มันต่างกันยังไงนะครับเวลาเราเลือกซื้อเราต้องซื้อยังไงราคาประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นจากตัวของก้านแบนก่อนนะครับคำว่าก้านแบนน่ะ มันหมายความว่า ตรงนี้มันจะไม่กลมนะครับมันจะค่อนข้างแบนถ้าเอามือจับ มันจะเป็นสันยิ่งแถวๆใกล้ๆข้อใบจะยิ่งรู้สึกเลยว่ามันจะยิ่งเป็นสันเลยเดี๋ยวผม ลงรูปไว้ข้างๆนะให้ดูว่า แบนมันเป็นยังไงจะเห็นชัดๆเลยอย่างที่2เวลาดู ลักษณะนะครับเอาแบบถ้าเกิดเราเห็นแค่ในรูปอย่างเดียวเราไม่เห็นก้านเนาะ เราจะรู้ได้ไงว่าตัวนี้มันเป็นก้านแบนก็คือ ดูเทียบกันตรงนี้นะครับ ก้านแบนมันจะ เส้นโครงใบมันจะไม่ชัดนะครับเส้นเขาเรียกว่าเส้นใบดีกว่า ตรงนี้ เห็นไหมเส้นจะไม่ชัดถ้าเทียบกับตัวก้านกลมนะครับเห็นไหม สีขาวชัดเลย เนาะอันนี้เป็นสาเหตุหลักของ ทำไมก้านกลมมันถึงราคาสูงกว่าเพราะว่าเส้นใบเขาชัดค่อนข้างที่จะสวยกว่านั่นแหละ มีลวดลายอย่างนี้เล่นกันได้หลายหน้า ส่วนก้านแบนก็อย่างที่เห็นนะครับ เห็นไหมสีมันจะไม่ขาวสีจะเขียวจะกลืนไปกับใบ ดูแล้วยังไม่เท่าไหร่ แต่ ก็ชดเชยด้วยราคาที่มันประหยัดลงมาเยอะเลยเนาะก้านแบนอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบตอนนั้นผมซื้อมา2ใบอะแต่ใบไม่ได้ใหญ่เท่านี้นะอันนี้เลี้ยงมาสักพักแล้วเตี้ยๆหน่อยประมาณนี้ ตอนนั้นผมซื้อน่าจะประมาณพันกว่าๆเอง2ใบ ราคาไม่แรงนะครับ ถ้ามาเทียบกับตัว เดี๋ยวผมขอยกตัวนี้หลบก่อนเนาะ เดี๋ยวผมวางไว้ที่พื้นดีกว่า เผื่อจะได้เห็นเนาะไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่า อันนี้เป็นตัวก้านกลมนะครับ อันนี้เป็นใบอ่อน ใบอ่อนจะเป็นใบที่ลายชัดที่สุดสวยที่สุดนะครับเวลาปกติเขาขายกันเขาก็จะ ดูกันตรงใบอ่อนเนี่ยแหละ นี่ เห็นไหมครับ ลายสีขาวเขาชัดมากเลย ตรงนี้ แต่พอใบแก่ลงนะครับ อันนี้ให้ดูใบยอดที่2อ่ะ อันนี้ใบแก่แล้ว แต่ก็ยังเป็นยังไงครับ ยังเห็น สีเส้นใบชัดอยู่จะยังเป็นค่อนข้างขาวนะครับ ถ้าเทียบกับ ตัวใบ ตัวก้านแบนเมื่อกี้ อันนี้ก็ยังถือว่าชัดอยู่ดี เนาะ อ๋อลืมบอกไปว่า อย่างที่บอกครับ ก้านกลมก็ตามชื่อนะครับ ถ้าเราเอามือมาจับ ตรงก้านอย่างเงี้ยลูดขึ้นไป มันจะไม่มีสันเลยสักนิดหนึ่ง มันจะกลมนะครับ วิธีดู แต่อย่างที่บอกคือ เวลาเราเดินผ่านร้านอ่ะ ดูแบบง่ายๆเลยก็คือดูหน้ามัน ลายชัดก็เข้าไปถามกันเลยว่า ก้านกลมหรือเปล่าหรือก้านแบนเนาะ ส่วนราคา ก้านกลมมันเนื่องจากมันมีหลายฟอร์มเนาะ มีเขาเรียกว่า silver form dark form brown form white vein pink back multi เยอะมากเลยพวกนี้ อันนี้ต้องลง detail กันนิดนึง ซึ่ง ผมไม่ได้มีไม้เยอะพอที่จะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ ผมไม่มั่นใจด้วย 100% ดีกว่าว่าเขาเรียกกันยังไง ต้องไปดูตามกลุ่มนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูอันนี้ที่ผมไปถามในกลุ่มมานะครับแอดมินของ gloriosum นะครับเขาก็จะบอกว่าอันเนี้ยเขาให้เป็น white vein นะครับ เพราะว่าเส้นสีขาวค่อนข้างชัดและใหญ่ พอใช้ได้ อย่างที่สอง เขาเรียกว่า pink back คำว่า pink back มันหมายถึงจริงๆใบมันด้านหลังมันต้องเป็นสีชมพู ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมยกให้ดู ตรงนี้ต้องเป็นสีชมพูหน่อย ตรงนี้ แต่ว่าเขาบอกว่า ของผมมันแค่เป็นตรงกระดูกอะหรือว่าเส้นใบชมพูเท่านั้น ถ้าเพื่อนเห็นเนาะถ้าไม่เห็นเดี๋ยวผมลงภาพข้างๆไว้ เส้นกระดูกเขาบอกว่าเส้นกระดูกมันมาแล้วล่ะสีชมพูเขาบอกว่าถ้าเกิดเลี้ยง อยู่ในที่ร้อนกว่านี้ ใบนี้ด้านหลังน่าจะกลายเป็นสีชมพู แต่คำว่า pink back คือหลังมันจะชมพูเฉพาะตอนใบอ่อนนะครับ พอใบแก่เดี๋ยวก็จะกลับเป็นสีเขียวปกติเนาะแต่เขาก็เล่นกัน เขาเล่นกันหน้าอ่อนเนี่ยแหละ มันสวยเอาจริงๆเนี่ยหน้าอ่อนมันสวยที่สุดเลยเนาะใบสีอ่อนๆเส้นสีขาวยังชัดอยู่ จุดเด่นอีกอันหนึ่งของ gloriosum คือ โตค่อนข้างไวนะครับ ยอดหน่ออะไรอย่างเงี้ย พอใบ ใหม่กลางสุดแล้ว ยอดใหม่ก็เตรียมขึ้นแล้ว แล้วก็ขนาดมันค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ ถ้าเกิดไปเจอร้านที่แบบเป็นต้นไซส์ใหญ่เต็มฟอร์มแล้ว ใบแบบขนาดนี้ได้เลยอ่ะ สวย พอมันขึ้นเป็นกอนะ มันสวยมากเลย gloriosum เป็นไม้เขาเรียกว่าไงเป็นไม้เลื้อยไปบนดินเนาะมันไม่ขึ้นคือมันไม่ปีนขึ้นที่สูงมันจะไหลไปตามพื้น เหมือนกับมอนสเตอร่าไจแอนท์ถ้าเกิดมีใครเลี้ยงจะรู้ว่ามัน ไม่เชิดขึ้นถ้ามันไม่ชนขอบกระถางนะครับมันก็จะ ไล่ไปตามดินเนี่ยแหละ ก็ โอเค อ๋อกลับมาเรื่องราคานิดนึง ก็ ราคาของก้านกลมนะครับวันนี้ วันที่ประมาณ31ตุลาเนาะเท่าที่ผมดูมาก้านกลมถ้าเกิดเป็นตัวฟอร์มธรรมดานะครับไม่ใช่ white vein อะไรอย่างเงี้ยแค่ก้านกลมธรรมดา สตาร์ทอยู่ที่ประมาณหาได้อยู่ที่ประมาณ 3,000 จากนั้นก็แล้วแต่ว่าจะไปโดนตัวไหนนะครับ dark form silver form round form white vein อะไรอย่างเงี้ย จะแพงขึ้นไป นะครับถ้าเป็น white vein pink back ด้วย ช่วงนี้เห็นจบกันอยู่ที่ประมาณหมื่นกว่า หมื่นนิดๆนะครับถ้า white vein อย่างเดียวก็ไม่ถึงหมื่นถ้าหลังชมพูไปอีกก็จะยิ่งแพงตัวที่แพงสุดคือ multi นะครับผมไม่มี ตัวนั้นก็เล่นกันน่าจะหลายหมื่นอยู่ผมไม่มีไม่ได้ตามราคาด้วย ก็โอเค เลี้ยงง่ายไหม ห้องนี้ผมเลี้ยงห้องแอร์ ต้นนี้ ผมไอตัว ก้านแบนผมเลี้ยงระเบียงเนาะค่อนข้างที่จะโตไวใบใหญ่ด้วยเลยผมว่าค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายแหละโตไวเนาะ ไม่น่ามีปัญหาอะไร จะมีปัญหาก็เรื่องแมลงอะไรอย่างเงี้ย มากัดหน่อย อ้อที่เจอเยอะด้านนอกเป็นเรื่องลายแดงนะครับอาจจะเยอะหน่อยต้องมียาพ่นควบคุมด้วย นอกนั้นก็ไม่มีอะไรวิธีเลี้ยงง่ายมากเลยเดี๋ยววันนี้ ผมมาตัดขยายให้ดูกันด้วยเนาะ เดี๋ยวจะตัดขยายให้ดูทั้ง2ต้นเลยก้านกลมมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6และ6ใบ ก็เดี๋ยวผมจะตัดขยาย จะเพิ่มจำนวนแล้วแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะต้องรื้อรากออกมาดูก่อนเนาะอ่ะ เดี๋ยวไปเตรียมเดี๋ยวผมรื้อแล้วเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่ง ก็ไปรื้อกระถางมาแล้วนะครับทั้งก้านแบนและก้านกลมอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวก้านกลมก่อน ออกมาโอ้ รากค่อนข้างเยอะเลยเนาะตัวนี้จะยังเห็นไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมใช้ตัวก้านแบนอธิบายการทำงานก่อนเนาะ ก้านแบนเห็นชัดกว่าไปรื้อมา อย่างที่บอกว่า gloriosum เป็นไม้เลื้อยบนดินนะครับถ้าเห็นตรงนี้ เห็นไหม เหมือนเป็นแง่งขิงเลยตัวนี้ ตัวเนี้ย ตัวลำต้นของมันจะเลื้อยไปในดินนะครับเห็นไหมแล้วก็จะมีใบใหม่แทงขึ้นมาเหมือนขิงเหมือนข่าเลยตระกูลนั้นนะถ้าจะอธิบายเปรียบเทียบกันก็จะประมาณอย่างนี้เลย ก็ เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ก็ง่ายๆก็คือเดี๋ยวเราก็ตัด เป็นท่อนนะครับเดี๋ยวผมดูว่าตัดได้กี่ท่อน ดูแล้วไม่น่าจะตัดได้เยอะเนาะเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่ง ถ้าเราดูกัน เห็นไหมตรงนี้จะเป็น ข้อ ถ้าผมเดาไม่ผิดผมน่าจะซื้อมาประมาณ2ข้อนี้หรือไม่ก็ข้อเดียวผมว่าน่าจะได้ตอนแรกมาได้เป็น2ข้อนี้และนี่คือส่วนที่โตเพิ่ม ดูจากปริมาณรากเนาะ อย่างที่บอกว่าตอนที่ซื้อมันน่าจะเป็นข้อนี้แหละรากมีอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้น ดูจากตรงนี้แล้วผมคงว่าคงตัดไม่ได้เยอะ ตัดได้ก็คือ น่าจะต้องเอามาเป็น ตัดเอาตอออกดีกว่าตัดข้อนี้ออกนะครับเพราะด้านล่างนี้คือรากเยอะแล้ว ส่วนด้านบนเดี๋ยวผมจะเก็บรากไว้ให้ เลี้ยง 1 2 3 3ใบข้างบนหมดเลย เนาะข้างบนตัดแล้วคงต้องเข้าถุงอบข้างล่างไม่ต้องเพราะรากเยอะ อ่ะโอเค เดี๋ยวมาตัดกันดู เอามีดคมๆแล้วก็ตัดไปเลย เหมือนจะแข็งเลยอันนี้ทำครั้งแรกเหมือนกัน ก็ลองดูกันปึ๊บ อ๋อโอเคไม่แข็งเท่าไหร่ยังโอเคอยู่ อ่ะได้แล้ว อันนี้ เดี๋ยวทาปูนแดงแล้วเอาไปปลูกปกติไม่มีอะไรนะ อ่ะ ส่วนอันนี้ ตัดสินใจอีกทีนึงเอาไงดี หรือตัดแล้วเอาเข้าถุงอบไป ข้อมันชิดไปนิดนึงตรงเนี้ย ตัดตรงนี้เหรอ แล้วก็ได้อีก หนึ่งต้นก็จะได้ข้อนี้ข้อเดียว แล้วอันนี้ก็จะเป็นสำหรับด้านบน อ่ะไหนๆก็รื้อมาแล้วเดี๋ยวลองทำดูเนาะเดี๋ยวเราจะตัดอีกข้อหนึ่งเอาข้อนี้ไป ทดลองครับทดลอง ตายก็เป็นบทเรียนครับ อย่าไปกลัวเราซื้อไม้มาแล้วเราก็ต้อง ลองเนาะเดี๋ยวก่อนตัดเดี๋ยวผมเล็งตาก่อนมันมีตาหรือเปล่ามันน่าจะขึ้นตามข้อใบซอกใบอย่างเงี้ยเห็นไหม ใบใหม่เห็นไหมครับมันจะขึ้นตรงซอกใบของใบเก่าเดี๋ยวตัดแถวๆนี้อ่ะ โอเคประมาณอย่างนี้ หอมนะครับเหมือนกลิ่นน้ำเขา หอมอ่ะหอมแบบเย็นๆแต่ผมไม่รู้ว่ามีพิษหรือเปล่าไม่ควรจะเอาไปโดนปากนะ เหมือนพวกเสน่ห์จันทร์พวกเนี้ยเวลาตัดชำนะครับเสน่ห์จันทร์พวกเนี้ยหอมมากเลยเวลาเราตัดข้ออะไรพวกนี้ถ้าเพื่อนมีลองตัดกันดู เสน่ห์จันทร์เขาถึงได้เอาไปทำเป็นพวกเครื่องราง เพราะว่ามันมีเรื่องกลิ่นอะไรอย่างนี้ อ่ะโอเค เท่ากับก้านแบนเราได้3ข้อ เดี๋ยวเอาไปทาปูนแดงแล้วก็เอาไปปลูก อ่ะมาครับ เดี๋ยวเราต่อด้วยตัวก้านกลมกันนะ ตัวนี้ตัว สวยๆใบใหม่ๆเพิ่งอ่อนเลยอ่ะ อันนี้รากเยอะกว่าเมื่อกี้เยอะเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าพอจะตัดตรงไหนได้บ้าง รากค่อนข้างเยอะ ก็อันเนี้ยเห็นชัดๆที่ตัดง่ายๆนะครับ ตรงนี้ ตัดง่ายเลย ไม่น่ามีอะไรก็ตัดตรงนี้ไปก็จะได้1ข้อแล้ว แล้วเราค่อยดูแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อันนี้อ่อนกว่า ก้านแบนเยอะเลย หอมเหมือนกันครับ หอมแบบเย็นๆ อยากเก็บรากไว้เยอะที่สุดไม่อยากตัดนะครับ โอเค อันนี้ส่วนไม้ยอด คิดว่าคง ไม่ทำอะไรแล้ว เพราะมันค่อนข้างชิดแล้วนะครับ เห็นไหม ข้อต่างๆชิดแล้ว ถ้าจะตัด ได้ไหมเนี่ย อีกข้อหนึ่ง ได้นะ ถ้าจะตัดผมตัดได้อีกข้อหนึ่ง แถวๆนี้ ตามันอยู่ตรงนี้ด้วย นี่ อันนี้เห็นชัดหน่อย อันนี้น่าจะเป็นตามัน เห็นไหมครับ ตรงนี้ ถ้าเราตัดไม่โดนตรงนี้ก็โอเคแล้ว เราก็ไปปลูกได้ เดี๋ยวผมจะตัดตรงนี้ออก จะได้อีกต้นหนึ่ง โอเค ใบไม่ขาด รอด โอเคครับ ได้มาอีกข้อหนึ่ง รากเยอะ อันนี้โอเค คิดว่าไม่มีปัญหาอะไร ได้2ยอด ส่วนตอมัน ผมว่าไม่ยุ่งแล้ว มีไม่เยอะหรือเปล่า หรือยังไงดี เอ๊ะ ตัดได้อีกข้อหนึ่ง แต่ไม่เอาอ่ะ ผมเก็บไว้อย่างนี้ดีกว่าครับ รากเยอะๆ เขาจะได้แทงยอดใหม่ไวๆ เขาอาหารได้เยอะเนาะ เราได้2ยอดขยายไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไปทำอีกรอบหนึ่งก็ได้ ก็เอาลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้6ต้นพอดี มีต้นที่เป็นตอ2เนาะ แล้วก็ได้ยอดไป4ก็ กระถางเล็กก็ว่าจะเอาเข้าถุงอบทั้งหมดนะครับ เพราะว่ามัน รากมันจะค่อนข้างน้อยหน่อย ส่วนพวกที่รากเยอะๆหรือส่วนที่เป็นตอผมลงกระถางดินเผาหมดเลย 2กระถางนั้นผมจะไม่เอาเข้าอบเนาะ เพราะว่ารากก็เยอะแล้ว เดี๋ยวจะตั้งไว้ด้านนอกเฉยๆ ก็โอเค สำหรับ gloriosum นะครับ เป็นคลิปแรกที่ได้ทำ gloriosum เป็นตัวโปรดเหมือนกันตัวนี้ ก็เลี้ยงง่ายนะครับ เลี้ยงง่าย ถ้าก้านแบนราคาไม่สูง ก้านกลมราคาสูงนิดนึงแต่คุ้มแน่นอน ก็โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ